ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมครับ Stick First นั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ครับ อือฮึ เกมเนี้ยมันมากครับ โคตรจะมันเลยครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นั่นเองครับ จะเดินฮอตไหน ถึงไหนไม่ใช่ฮอตไหนอ่ะ โอ้โหลืมรับตั้งนาน ได้กล่อง ได้ สกิน เอ็ม พี สี่ศูนย์หรอ สเปซ ได้ของรางวัลสุดท้ายนะ โอ้โหโคตรจะเทะ แต่ไม่ได้ ไปเล่นโหมดฟรีสไตล์กันเลยครับ เออลืมบอกซื้อไปว่ะค่ะ ก็ซื้อ Stick First นั่นเองครับ หรือ โจลี่
Get too close, and you might get burned.
ก็ได้ ครับ เล่นโหมดฟรีสไตล์ดีกว่าครับ อืมอืม น่าจะยิงกันมันเลยครับ ผมได้ยิน แต่ จากแอป TikTok มาว่า ผมอะได้ยินนะครับ มันพูดว่าจินนี่อะไรนี่แหละครับ โคตรจะฮาเลยครับ มันพูดว่า จินนี่จินที่อะไรนี่แหละ มันชอบพูดนะครับ อือฮึเก็บเสียง นี่หน่อย เอาอะไรวะ เอานี่ละกัน นี่ละกัน ครบเซตนะครับ เราก็จะไปลุตะลุยครับ ตอนแรกเราต้องฝึกก่อน เอายาให้เยอะๆเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว ทีนี้ผมก็ใช้หมดเลย ผมต้องเอาให้เยอะๆ เอานี่ไงนี่ แปดสิบเก้า นะครับ ผมจะลองยิงดูครับ โอ้โหลากหัวเนี่ย ง่ายกว่าเดิมอีกครับ โอ้โหยิงก็ไม่ติด โอ้โหลากหัวทำไมยากตะกี้มีดทำไมกูง่ายวะ นี่ไงง่ายเลย ต้องยิงตรงกลางมันถึงจะเป็นหัว ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไม่อยากจะพูดมาก เจ็บคอ มีคนอยู่ห้าคน อือฮึ โอ้โห กะว่าจะยิงสองนัด กลับเป็นหนึ่งนัดโอ้ ไหนครับ โอ้โหกูว่าอยู่ โอ้โห ว่าอยู่ไปไหน มันหยิบมัน ยืนยิงคนนี่ เดี๋ยวผมจะปาระเบิดใส่ครับ อือหือ โอ้โห หัวแตกอีกแล้วค่ะ ลากหัวง่ายมากเลย เก็บส่ง คนเดียวกันดิ โอ้โห ชิบใกล้แล้วไง นี่ไง ไปบอกจากมาทำร้ายเรา ต้องโดนแบบนี้ กลัวมัน ขว้างระเบิดมาใส่ เดี๋ยวผมจะวิ่งครับ ดูครับ มันจะกะเอาผมให้ได้ ดูครับ ดูครับ วันนี้ โอ้โห นี่ไง โดนยิงหัวไปดิ เม็ดหนึ่งหัวแตก ซ้ำศพ ทำไมมันกากจังวะ เอ ดับเบิลยู มางั้นกลัว กูกด เสร็จแล้ว อือหือ ยิงกูก็ไม่เป็น โอ้โห ชิบหาย อือหือ โอ้โห ชิบหายเลยครับ ชิบกายเลย ชิบกายเลย เอาลูกซองไปงัดหัวกันดีกว่า โอ้โห แหลกครับ โอ้โห โดนเกมอะไรวะนี่ นี่ไง แหละ โอ้โห ยิงหัวเลย โอ้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นโปรนะ ยิงไปมั่วเฉยๆ ใส่แม็กนำลากหัวดีกว่า อืมแรงอะ เจ็บนั่นนะ อู้หูผมนี่แหละเจ็บเอง ปามปาม <laughs> โอ้โห คนทำไมเรือ